วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสถานการณ์ที่แบบไม่มีใครอยากให้เกิดเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะ สมมุติว่ามีโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง และอยู่ๆ หน้าจอคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องก็กลายเป็นสีแดง พร้อมกับข้อความเรียกค่าไถ่ข้อมูลคนไข้ทั้งหมดถูกล็อกคำถามคือ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังกันครับ ว่าเวลาองค์กรใหญ่ๆ โดนโจมตีทางไซเบอร์เนี่ย เขามีขั้นตอนรับมือกันยังไง ซึ่งมันมีคู่มือ มีแผนของมันอยู่ จากแหล่งข้อมูลด้านความปลอดภัยที่เราได้มา เราจะมาแงะกันดูเลยว่า Playbook ที่ว่านี้หน้าตาเป็นยังไง
โอ้โห เป็นการเปิดเรื่องที่เห็นภาพมากเลยค่ะ เพราะสถานการณ์แบบนั้นคือฝันร้ายที่สุดเลย และการมีแผนรับมือ หรือที่เรียกว่า Incident Response Plan ที่ดีเนี่ย คือเส้นแบ่งระหว่างความโกลาหล กับความสามารถในการควบคุมสถานการณ์เลยล่ะค่ะ แผนที่ว่านี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือเรื่องของคน กระบวนการ แล้วก็การเตรียมตัวล้วนๆเลย วันนี้เราจะใช้เคสโรงพยาบาลสมมุตินี้ เดินเรื่องไปพร้อม ๆ กัน ตั้งแต่การตั้งทีมฉุกเฉิน ไปจนถึงการไล่ล่าหาหลักฐานในโลกดิจิทัลเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องก่อนเลย กระบวนการรับมือเหตุการณ์หรือ Incident Response ที่เป็นมาตรฐานสากลเนี่ยเขามีอยู่ 7 ขั้นตอนหลักๆ ผมจะขอไล่ให้ฟังเร็วๆก่อนนะครับ มีตั้งแต่การเตรียมการ การตรวจจับ การวิเคราะห์ การจำกัดขอบเขต การกำจัด การกู้คืน แล้วก็สุดท้ายคือการถอดบทเรียน เรามาเริ่มที่ก้าวแรกที่สำคัญที่สุดกันเลยดีกว่า การเตรียมการหรือ preparation
ใช่ค่ะ ขั้นตอนการเตรียมการนี่แหละ คือรากฐานของทุกอย่างเลย มันไม่ใช่แค่การไปซื้อโปรแกรมแอนตี้ไวรัสแพงๆ มาลงนะคะ แต่คือการวางแผนว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบที่โรงพยาบาลโดนขึ้นมาจริง ๆ ใครจะต้องทำอะไรบ้าง หัวใจสำคัญของการเตรียมการคือการจัดตั้งทีมที่เรียกว่า ทีมรับมือเหตุการณ์ทางไซเบอร์ หรือ Cyber Incident Response Team CSIRT ค่ะ
CSIRT
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจมากก็คือ ทีมนี้ไม่ได้มีแต่วิศวกรคอมพิวเตอร์นะคะ
อ้าว ไม่ใช่แค่ทีมไอทีเหรอครับ แล้วต้องมีใครอีก
ต้องมีทีมสหวิชาชีพเลยค่ะ ลองนึกภาพห้องประชุมฉุกเฉินของโรงพยาบาลดูนะ นอกจากทีมเทคนิคแล้ว จะต้องมีฝ่ายกฎหมายหรือ legal มานั่งอยู่ด้วย
อืม ครับ
เพื่อให้แน่ใจว่าทุกขั้นตอนที่เราทำไปเนี่ย จะไม่ไปสร้างปัญหาทางกฎหมายทีหลัง อีกคนสำคัญคือฝ่ายบุคคลหรือ HR
HR เหรอครับ อันนี้แปลกมาก ทำไมต้องมี HR ด้วย
อาจจะฟังดูแปลกนะคะ แต่หลายครั้งเลยที่การโจมตีมันมาจากคนในเอง ที่เรียกว่า disgruntled employee หรือพนักงานที่ไม่พอใจองค์กรนะคะ HR ต้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย คือฝ่ายประชาสัมพันธ์หรือ PR ค่ะ
เดี๋ยวสิครับ
การมีฝ่ายกฎหมายกับฝ่ายประชาสัมพันธ์อยู่ในห้องเดียวกันตอนเกิดวิกฤตเนี่ย มันไม่เหมือนเอาขั้วบวกกับขั้วลบมาเจอกันเหรอครับ ฝ่ายกฎหมายก็คงอยากให้เงียบที่สุดเพื่อไม่ให้กระทบรูปคดี แต่ฝ่าย PR ในยุคโซเชียลมีเดียถ้าเงียบก็เท่ากับยอมรับผิดไปแล้วนะ
นั่นคือประเด็นเลยค่ะ ตรงเนี้ยแหละคือจุดที่ตึงเครียดที่สุดในการรับมือเหตุการณ์จริง การหาจุดสมดุลที่ยากมากระหว่างความโปร่งใส กับความรอบคอบทางกฎหมาย และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมีแผนการสื่อสารเตรียมไว้ล่วงหน้า ว่าใครมีอำนาจตัดสินใจ จะสื่อสารเมื่อไหร่กับใครและผ่านช่องทางไหน รวมถึงต้องมีช่องทางสื่อสารสำรองหรือ out of band communications
อ๋อ
เช่นอาจจะไปใช้แอปแชทอื่นที่ไม่ใช่ของบริษัท เพื่อไม่ให้แฮกเกอร์ที่อาจจะยังแฝงตัวอยู่ในระบบ ดักฟังแผนของเรารู้ตัวนะคะ
เข้าใจแล้วครับ คือซ้อมรบกันให้เรียบร้อยก่อนเกิดสงครามจริง พอเราเตรียมทีมเตรียมแผนพร้อมแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่ 2 กับ 3 ก็คือการตรวจจับหรือ detection และการวิเคราะห์ analysis ในเคสของโรงพยาบาลเราสัญญาณเตือนมันชัดเจนมากคือหน้าจอแดงเถือก แต่ในโลกจริงมันอาจจะไม่ชัดขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่ไม่ชัดขนาดนั้นเลยค่ะ การตรวจจับมักจะมาจากสิ่งที่เรียกว่า deviation from baseline คือการสังเกตเห็นความผิดปกติเล็ก ๆ น้อย ๆ จากพฤติกรรมเดิมของระบบ
อ๋อครับ
เช่น อยู่ๆเซิร์ฟเวอร์ก็ทำงานช้าลงผิดปกติ หรือมีการโอนถ่ายข้อมูลปริมาณมหาศาลตอนกลางคืน มันคือการที่เจ้าหน้าที่หน้างานรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีอะไรแปลก ๆ พอตรวจจับเจอแล้วก็ต้องวิเคราะห์ต่อทันทีว่าสิ่งที่เจอเป็นแค่สัญญาณรบกวน หรือ false positive หรือว่าเป็นการโจมตีจริง ๆ แล้วมันรุนแรงแค่ไหน เพื่อจัดลำดับความสำคัญให้ถูกค่ะ
โอเค พอเรารู้แล้วว่านี่คือการโจมตีจริง แล้วก็ร้ายแรงมาก ขั้นตอนต่อไปตามลำดับก็คือ การจำกัดขอบเขตหรือ containment ถูกต้องไหมครับสำหรับโรงพยาบาลของเรา นี่หมายถึงการรีบปิดประตูตีแมวไม่ให้มันลามไปที่อื่น
ถูกต้องเลยค่ะ การจำกัดขอบเขตคือการหยุดเลือดให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งมีกลยุทธ์หลักๆ อยู่ 2 แบบ แบบแรกคือ isolation based ถ้าพูดแบบบ้านๆ ก็คือดึงปลั๊กเลยค่ะ
ดึงปลั๊กเลยอะครับ
ใช่ค่ะ แยกคอมพิวเตอร์หรือเซิร์ฟเวอร์ที่ติดเชื้อออกจากเครือข่ายโดยสิ้นเชิง วิธีนี้เร็วและแน่นอน แต่อาจทำให้แฮกเกอร์รู้ตัวแล้วรีบทำลายหลักฐานทิ้งต่อเข้ามา คือ segmentation based เราจะใช้เทคโนโลยี network อย่างพวก VLANs เพื่อสร้างเขตกักกันเสมือนขึ้นมา ล้อมรอบอุปกรณ์ที่ติดเชื้อเอาไว้ ตัดการเชื่อมต่อของมันกับส่วนอื่น ๆ ของโรงพยาบาล แต่ยังปล่อยให้มันทำงานหรือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อยู่
อ๋อ
วิธีนี้จะแนบเนียนกว่า ทำให้เราสามารถเฝ้าดูพฤติกรรมของแฮกเกอร์แล้วก็เก็บหลักฐานไปได้เรื่อย ๆ โดยที่เขาไม่รู้ตัวค่ะ
พอเราจำกัดขอบเขตได้แล้ว ก็ถึงขั้นตอนการกำจัด eradication คือการถอนรากถอนโคนมันออกไปให้หมด แล้วตามด้วยการกู้คืนหรือ recovery ซึ่งในแหล่งข้อมูลมีเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าขั้นตอนนี้เหมือนกับโรงพยาบาลที่ให้คนไข้พักฟื้นเพื่อสังเกตอาการต่ออีกคืน แม้จะผ่าตัดเสร็จแล้วก็ตาม
เป็นการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ การกู้คืนไม่ใช่แค่การเอาข้อมูลจาก backup กลับมาแล้วเปิดระบบใช้งานทันที แต่เราต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดไปอีกระยะหนึ่งเลยเพื่อให้แน่ใจ100%ว่าไม่มีช่องโหว่หรือ backdoor ที่ผู้โจมตีทิ้งไว้ซ่อนอยู่อีก เพราะการโดนโจมตีซ้ำสองทันทีหลังกู้ระบบนี้เป็นอะไรที่เจ็บปวดที่สุดแล้วค่ะ
และพอทุกอย่างกลับสู่ภาวะปกติ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่จริง ๆ แล้วสำคัญมากคือ การถอดบทเรียน lessons learned
ถ้าไม่มีขั้นตอนนี้ทุกอย่างที่ผ่านมาก็แทบจะสูญเปล่าเลยค่ะ มันคือการประชุมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อทำ root cause analysis หรือการวิเคราะห์หาสาเหตุที่แท้จริง โดยอาจจะใช้หลัก 5 W's คือ who, why, when, where, what แล้วก็เพิ่ม how เข้าไปด้วย
อืม ครับ
เพื่อหาคำตอบว่ามันเข้ามาได้ยังไง เกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วเราจะอุดช่องโหว่นั้นเพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยได้อย่างไร ข้อมูลจากตรงนี้ก็จะถูกป้อนกลับไปปรับปรุงขั้นตอนการเตรียมการอีกครั้งทำให้วงจรการป้องกันของเราแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้จบค่ะ
เกิดขึ้นได้เลย ถ้าไม่มีการซ้อมรบกันจริง ๆ ใช่ไหมครับ ในแหล่งข้อมูลก็พูดถึงรูปแบบการฝึกซ้อมไว้อย่างน่าสนใจมาก มี 3 ระดับ
ใช่ค่ะ เริ่มจากระดับพื้นฐานที่สุด เรียกว่า tabletop อันนี้คือการซ้อมบนโต๊ะจริง ๆ เลย เหมือนเล่นเกมกระดาน แค่เอาสถานการณ์สมมุติ เช่นเคสโรงพยาบาลของเรา มาวางบนโต๊ะ แล้วให้แต่ละฝ่ายอธิบายว่าจะทำอะไรบ้าง ถ้าเจอแบบนี้ฝ่ายกฎหมายจะแนะนำอะไร ฝ่าย PR จะร่างแถลงการณ์ว่ายังไง เป็นวิธีที่ประหยัดที่สุดแล้วก็เห็นภาพรวมของแผนได้ดีค่ะ
แต่การซ้อมบนโต๊ะแบบนี้ มันฟังดูเหมือนแค่คุยกันเฉยๆนะครับ มันจะช่วยได้จริงเหรอ เมื่อถึงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานจริง ๆ ที่ทุกคนกำลังตื่นตระหนก
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ Tabletop ช่วยในเรื่องการทำความเข้าใจแผนและบทบาทของแต่ละคน แต่มันไม่ได้ทดสอบทักษะทางเทคนิคจริง ๆ นั่นคือเหตุผลที่ต้องมีระดับที่ 2 คือ walkthroughs อันนี้จะเข้มข้นขึ้นมาหน่อย ผู้เข้าร่วมจะต้องสาธิตการกระทำจริง
อ๋อ สาธิตเลย
ใช่ค่ะ เช่น ทีมเทคนิคต้องลองวิเคราะห์ไฟล์แมลแวร์ตัวอย่าง หรือลองกู้คืนระบบจาก backup แต่ทั้งหมดนี้จะทำในสภาพแวดล้อมจำลองที่ปลอดภัย หรือที่เรียกว่า Sandbox เพื่อไม่ให้กระทบกับระบบจริงค่ะ
และสุดท้ายที่น่าจะเหมือนจริงและตื่นเต้นที่สุดก็คือ simulation หรือการจำลองสถานการณ์เต็มรูปแบบ
อันนี้คือสุดยอดของการซ้อมรบทางไซเบอร์เลยค่ะ เราจะได้ยินคำว่าทีมสีแดง หรือ Red Team ที่รับบทเป็นแฮกเกอร์ตัวจริง พยายามเจาะระบบทุกวิถีทาง
ครับ
มาเจอกับทีมสีน้ำเงิน หรือ Blue Team ที่เป็นฝ่ายป้องกันขององค์กรเรา ที่ต้องพยายามตรวจจับและรับมือการโจมตีแบบสดๆ โดยทั้งหมดนี้จะมีทีมสีขาว หรือ White Team ทำหน้าที่เป็นกรรมการ คอยควบคุมสถานการณ์และให้คะแนน การซ้อมแบบนี้ลงทุนสูงมาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คุ้มค่าที่สุด เพราะมันทดสอบทั้งคนกระบวนการและเทคโนโลยีของเราไปพร้อมกันเลยว่า แผนที่เราวางไว้บนกระดาษน่ะ พอเอาเข้าจริงแล้วมันใช้ได้ผลแค่ไหน
พอพูดถึงการไล่ล่าผู้บุกรุก มันก็พาเรามาสู่เรื่องของการสืบสวนทางดิจิทัล หรือ Digital Forensics ซึ่งเป็นอีกโลกหนึ่งเลย ในแหล่งข้อมูลมีแนวคิดที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าหลักฐานดิจิทัลมันเป็นสิ่งที่แฝงหรือ latent คือมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เหมือนลายนิ้วมือหรือ DNA คำถามคือ แล้วเราจะทำยังไงให้หลักฐานที่มองไม่เห็นพวกนี้ มีน้ำหนักพอที่จะใช้ในชั้นศาลได้
หัวใจของการทำ Digital Forensics ให้เป็นที่ยอมรับในศาลมีอยู่ 2 ข้อใหญ่ ๆ ค่ะ 1 คือ ห้ามแตะต้องหรือเปลี่ยนแปลงต้นฉบับเด็ดขาด และ 2 คือ ต้องพิสูจน์ได้ว่าเราไม่ได้แตะต้องมันจริง ๆ ทุกอย่างต้องทำตามกระบวนการที่เรียกว่า due process คือยุติธรรมและตรวจสอบได้ พอมีแนวโน้มว่าคดีนี้อาจจะต้องขึ้นศาล ฝ่ายกฎหมายจะประกาศสิ่งที่เรียกว่า legal hold ทันที
Legal hold.
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นคำสั่งให้ทุกคนในองค์กรหยุดกระบวนการลบข้อมูลตามปกติ เช่นการลบ log file เก่าๆ หรือล้างฮาร์ดไดรฟ์ที่ไม่ได้ใช้แล้ว
แล้วไอ้กระบวนการห้ามแตะต้องต้นฉบับนี้เขาทำกันยังไงครับ ในเมื่อเราต้องเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อหาหลักฐาน
เขาจะใช้เครื่องมือพิเศษที่เรียกว่า write blocker ค่ะ มันเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่จะคั่นกลางระหว่างฮาร์ดไดรฟ์ต้นฉบับกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของนักสืบ หน้าที่ของมันคืออนุญาตให้อ่านข้อมูลได้อย่างเดียว แต่บล็อกการเขียนข้อมูลทุกชนิดโดยสิ้นสุด เพื่อตอบโจทย์ข้อแรกคือห้ามแตะต้องต้นฉบับ
อ๋อ ครับ
ส่วนโจทย์ข้อที่ 2 คือการพิสูจน์ว่าเราไม่ได้แตะต้องมัน เราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่าการทำ hash หรือ cryptographic hash ซึ่งเปรียบเสมือนการสร้างลายนิ้วมือดิจิตอลที่ไม่ซ้ำใครให้กับข้อมูลทั้งก้อน เขาจะทำ hash ของฮาร์ดไดรฟ์ต้นฉบับเก็บไว้ แล้วค่อยทำสำเนาแบบบิตต่อบิต จากนั้นก็ทำ hash ของไฟล์สำเนาอีกที ถ้าค่า hash ทั้งสองตรงกันเป๊ะ ก็เป็นเครื่องยืนยันให้ศาลเห็นว่าสำเนาที่เราเอามาวิเคราะห์นั้นเหมือนกับต้นฉบับทุกประการค่ะ
แล้วถ้าต้องส่งต่อหลักฐานให้คนอื่นดูแลล่ะครับ สมมุติว่านักสืบคนแรกเก็บหลักฐานได้ แล้วต้องส่งต่อให้ทีมวิเคราะห์อีกทีมหนึ่ง
นั่นคือจุดที่เอกสารที่สำคัญที่สุดในการสืบสวนเข้ามามีบทบาทค่ะ มันเรียกว่าห่วงโซ่การคุ้มครองพยานหลักฐาน หรือ Chain of Custody
Chain of custody.
ใช่ค่ะ มันคือใบบันทึกการเดินทางของหลักฐานทุกชิ้นที่ต้องลงรายละเอียดทุกฝีก้าวเลย ว่าใครเป็นคนเก็บ เก็บเมื่อไหร่ที่ไหน ส่งมอบให้ใครต่อเลยวันที่เท่าไหร่ และจัดเก็บรักษาอย่างไร แม้แต่รายละเอียดเล็ก ๆ อย่างการเอาฮาร์ดไดรฟ์ใส่ถุงป้องกันไฟฟ้าสถิตที่ซีลมาอย่างดี ก็ต้องบันทึกไว้หมด เคยเจอเคสที่ Chain of Custody พังเพราะเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเอาโทรศัพท์มือถือที่เป็นหลักฐานไปชาร์จกับคอมพิวเตอร์ส่วนตัว
โอ้โห
แค่นั้นแหละค่ะ หลักฐานชิ้นนั้นหมดความหมายในศาลไปเลย เพราะมันพิสูจน์ไม่ได้แล้วว่าไม่มีใครแอบเข้าไปเปลี่ยนแปลงข้อมูล
โอ้โห แค่เรื่องเล็กน้อยขนาดนั้นก็ทำให้หลักฐานทั้งชิ้นไร้ค่าได้เลย เข้มงวดจริง ๆ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเบาะแสที่ทีมสีน้ำเงินใช้ตามรอยผู้บุกรุกเนี่ย มันมาจากไหนกันคำตอบที่แหล่งข้อมูลให้มาก็ง่าย ๆ เลย คือมาจาก logs นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ ทุกอย่างในโลกไอทีสร้าง log file ตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ firewall ไปจนถึงแอปพลิเคชันบนเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่ปัญหาคือในองค์กรใหญ่อย่างโรงพยาบาลของเราเนี่ย ในหนึ่งวันอาจจะมี log file เกิดขึ้นเป็นร้อยล้านบรรทัด การจะให้คนมานั่งอ่านทั้งหมดเพื่อหาเบาะแสเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย นั่นคือที่มาของเครื่องมือที่เรียกว่า SIEM ค่ะ
SIEM SIEM มันทำงานยังไงครับ
ถ้าจะให้อธิบายง่ายที่สุด SIEM คือศูนย์บัญชาการค่ะ ที่จะดูดข้อมูล log แล้วก็ข้อมูลความปลอดภัยจากทุกอุปกรณ์ในองค์กรมารวมไว้ที่เดียว แล้วใช้ระบบสมองกลในการวิเคราะห์หาความเชื่อมโยงที่ผิดปกติ เช่น ทำไม user คนนี้ถึงพยายามล็อกอินเข้าเซิร์ฟเวอร์บัญชีจากประเทศจีนตอนตี 3ทั้งๆที่ตัวเขานั่งทำงานอยู่ในกรุงเทพ SIEM จะเป็นคนชี้เป้าเรื่องน่าสงสัยพวกนี้ขึ้นมาให้ทีมวิเคราะห์ดูค่ะ แต่ปัญหาที่น่าปวดหัวของคนทำงานกับ SIEM ในโลกจริงก็คือ สิ่งที่เรียกว่า alert fatigue
Alert fatigue.
หรือภาวะหมดไฟจากการแจ้งเตือนที่เยอะเกินไปนะคะ เพราะวันวันหนึ่งมันแจ้งเตือนเป็นพันๆครั้ง จนคนเริ่มชินชาแล้วก็อาจจะมองข้ามการโจมตีจริง ๆ ไปได้
เหมือนเด็กเลี้ยงแกะเลยนะครับ พอมีสัญญาณเตือนที่ไม่จริงบ่อยๆเข้า พอของจริงมาก็ไม่มีใครเชื่อแล้ว
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็มีการนำ AI และ Machine Learning เข้ามาช่วยคัดกรอง และจัดลำดับความสำคัญของการแจ้งเตือนให้ฉลาดขึ้น และมีอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ทำงานคู่กันคือ NetFlow ตัวนี้จะไม่ได้ดูเนื้อหาข้อมูล แต่จะคอยบันทึกข้อมูลสรุปของการจราจรในเครือข่าย
อืม
เหมือนบิลค่าโทรศัพท์ที่บอกว่าเราโทรหาใครนานแค่ไหน แต่ไม่ได้อัดเสียงสนทนาไว้ ซึ่งข้อมูลสรุปพวกนี้มีประโยชน์มหาศาลในการมองหาพฤติกรรมผิดปกติในภาพรวม เช่น ทำไมจู่ๆคอมพิวเตอร์แผนกบัญชีถึงส่งข้อมูลออกไปที่เซิร์ฟเวอร์ในรัสเซียเยอะผิดปกติ
ฟังดูแล้วครบวงจรมากจริง ๆ วันนี้เราเดินทางกันมาตั้งแต่การวางแผนรับมือเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิด การตั้งทีมที่ต้องรับมือกับความตึงเครียดภายใน ไปจนถึงการไล่ล่าหาหลักฐานที่มองไม่เห็น และการใช้เทคโนโลยีเพื่อกรองหาเบาะแสจากข้อมูลมหาศาล มันเป็นกระบวนการที่มีแบบแผนแล้วก็รอบด้านกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ
ทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดค่ะ ในโลกยุคปัจจุบันที่ทุกอุปกรณ์รอบตัวเราสร้างข้อมูลและ log file วินาทีต่อวินาที ความท้าทายที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่การตรวจจับภัยคุกคาม แต่คือการแยกแยะสัญญาณของการโจมตีจริง ๆ ออกจากเสียงรบกวนหรือ noise จำนวนมหาศาลในชีวิตดิจิทัลของเราคำถามทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ ในเมื่อกองฟางดิจิทัลมันใหญ่ขึ้นทุกวัน เราจะหาวิธีหาเข็มเล่มเล็ก ๆ ที่ซ่อนอยู่เจอได้อย่างไร นี่คือโจทย์ใหญ่ที่วงการความปลอดภัยทางไซเบอร์ต้องหาคำตอบกันต่อไปค่ะ